พ่อใหญ่ตีตั๋วแล้วยังลูก
กำลังจะไปเดี๋ยวนี้ครับคุณแม่
อืมตีตั๋วชั้นสามให้เมียแกนั่งนะให้อยู่รวมกับพวกคนใช้อย่าได้สะเอะมานั่งชั้นหนึ่งให้ประจันหน้ากับแม่เป็นอันขาด
คุณแม่ครับ
อ่าสัญญากันก่อนออกจากบ้านแล้วใช่ไหมล่ะว่าต่อไปนี้จะไม่ขัดใจแม่ใช่ไหมจ๊ะ
คุณคะ คุณ
อะไรเนี่ย
ค่าตั๋วรถไฟของดิฉันค่ะ
นี่เธอ
อย่าให้ดิฉันต้องเป็นภาระของคุณอีกเลยค่ะ ที่โปรดรับเงินนี้ไว้ และขอความกรุณาตีตั๋วให้ดิฉันนั่งกับป้าทองกับน้าปลายเถอะนะคะ
ทำไม
เพราะถ้าดิฉันนั่งกับคุณแม่กับผู้รักของคุณ เราอาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน แล้วคุณเองก็จะต้องอึดอัดใจ
ถ้าเธอต้องการอย่างนั้นจริงๆก็ได้ แต่จะให้ฉันรับเงินจากเธอนะ มันจะไม่ได้ เก็บไว้ซะ
พี่คะ อากาศดีจังเลยนะคะดูสิคะลมพัดแรงแรงซะด้วยอ่ะ
เอาแน่ของเขาสิลูก
คุณพี่อยากจะทานอะไรหรือคะ
ไม่ ฉันไม่หิว
เอากระท้อนลูกเขาชอบกระท้อน
คุณพี่คะดูนี่สิคะของโปรดของคุณพี่เลยนะคะกระท้อนทรงเครื่องไงล่ะคะ
ฉันไม่ชอบทรงเครื่อง
พ่อใหญ่ ดูทิวทัศน์ข้างทางสิลูกอุ้ยดูสิข้าวขึ้นเต็มท้องนาไปหมดเลย ดูสิลูกเขียวไปหมดเลย
คุณพี่คะ ดูนาแปลงนั้นสิคะ สวยจังเลยนะคะคุณพี่
อืม ฉันเคยเห็นแล้วไง
พ่อยายหยุดอ่านหนังสือสักทีเถอะลูกอ่านหนังสือบนรถไฟจะปวดหัวตาย
ผมไม่ปวดหัวหรอกครับคุณแม่ครับ ผมปวดท้องฮะ ขอตัวไปห้องน้ำนะครับ
เขาแสดงเองเขา
น่าจะเอาอะไรเหรอคะ
จะหายาลูก
โอ้
เป็นอะไรปล่อยกันเป็นไร
ย ปวดท้อง
ปวดท้องไปยังไงล่ะ
ปวดท้องหิวอ่ะ โอ้
นี่แน่นี่แน่
ย หายเลยสิแบบนี้โอ้ยเฮ้ยปวดท้อง
อะไร
ดูตัวอะไรอ่ะมีเขาด้วย
นั่นน่ะเหรอ
อ่า
ไป
<laughs> มันควายที่ไหนแล้วปลาทองนั่นนะวัวต่างหากแล้วแหม เอ้ยปลาทอง นู่นตัวอะไรดำๆอ่ะ
จับก็แกงอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ฉันบอกนู่นนู่นนู่นมีเขาด้วยนู่น
อ๋อนั่นเหรอว่า
อ่า <laughs> นั่นละควายชัดๆเลย เอ้ยปลาทองนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่แกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะว่าฉันไม่รู้เรื่องทำไมฉันจะไม่รู้
อ่า อ่า
เห็นแค่ก็แล้วจะไม่รู้ว่างัวเป็นไงควายเป็นไงเหรอ
อ้าวทำไมโง่แล้วทำไมตอบผิดๆถูกๆล่ะจริงไหมครับ
ทำไมจะไม่ตอบผิดล่ะอ่านะคะเดี๋ยวมันชี้โน่นชี้นี่บอกนั่นบอกนี่
อ้าว
คนกำลังเวียนหัวให้รถก็โยกเยกโยกเยกเนี่ย
อ้าวโทษรถอีกเว้ย
เป็นยังไงเอาเวียนหัวคุณคะ
อ๋อ อ๋อไม่เลยจ้ะฉันชินแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะฉันมานั่งรถไฟเที่ยวกับพ่อกับเพื่อนฉันออกบ่อยปะ
และสิทธิ์กับพระทองนะครับพระทองอายุป่านนี้แล้วเพิ่งจะนั่งรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิต <laughs>
โอ้ยดีดีไหม แหม
อะไรล่ะ
จริงๆแกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยนั่งรถไฟมาแค่ไหนแล้ว
แค่ไหน
ฉันนั่งมาหลายหนแล้วเนี่ยนั่งมานานด้วยตั้งแต่คุณใหญ่ยังแบบอกอยู่เลยจะบอกให้ แกยังไม่รู้จักรถไฟเลยครับ
โอ้ยมีแล้วคนอย่างฉันจะไม่รู้จักรถไฟจะบอกให้พระทองอะไรแล้วเรื่องเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยถามฉันมาได้เลย
จริงเหรอจ๊ะน้าปลาย
จริงครับคุณยิ่งครับอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถไฟผมจะตอบให้กระจ่างหมดเลยครับ ครับ
อ่า รถไฟมีกี่ล้อจ๊ะ
โอ้ยแหม คุณมิตรถามอย่างนี้จะตอบได้ยังไงล่ะครับ ก็ยังจะตอบได้นะ โอ้โหตอบจริงๆนี่ไม่ฮะใครวะ ผู้พันจะไปไหนล่ะครับ มีอะไรผมรับใช้ครับผม
ไม่มีนะ ฉันจะไปห้องน้ำ
อ้าว คุณใหญ่คะ ชั้นหนึ่งก็ไม่มีห้องน้ำเหรอคะ
มี
แต่ไม่ว่าง
อ๋องั้นเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้ครับผม
เมื่อคิด